สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนยางพาราสวยๆนะครับ ที่ ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ สวนยางพาราแปลงนี้รูปแปลงสวยมากนะครับ ที่ดินก็จะเริ่มตรงที่ผมชี้นี่นะครับ ติดถนนลาดยางสาธารณะนะครับ ยาวถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศโดยรวมของตัวสวนนะครับ ที่ดินก็จะเป็นสวน ยางพาราทั้งผืนเลยนะครับ เต็มพื้นที่เลย สิบสอง ไร่เศษนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นทางลาดยางตลอดเส้นทางเลย หน้าที่ดินเราก็ติดกับถนนลาดยางตลอดหน้าที่ดินเลยนะครับ ยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ต้นยางพาราก็ต้นสวยนะครับ ยังเปิดกลีบอยู่ มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงข้าม ที่ดินก็มีเพื่อนบ้านอยู่ สองสาม หลังนะครับ แล้วก็ติดถนน ลาดยางสาธารณะยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ รูปแปลงสวยมากเลย ดินดีด้วยนะครับ เป็นดินแดงกรวดขี้หนูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ ปรับเปลี่ยนจากสวนยางพาราเป็นสวนทุเรียนก็ดินสมบูรณ์เลยนะครับ เดินทางไปพักผ่อนทะเลก็ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ หาดสวนสน ดิน สมบูรณ์ดินแดง แบบที่ทุเรียนชอบเลยนะครับ ถ้าซื้อแล้วจะพัฒนาเป็นสวนทุเรียนก็เหมาะเลย รูปแปลงสวยด้วยนะครับ สามารถที่จะพัฒนามาเป็น สวนทุเรียนแบ่งล็อกได้นะครับ เพราะที่ดิน อ่าเป็นรูปแปลงสวยแล้วก็ติดถนน ลาดยางยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลย หรือจะซื้อไว้อนาคตตัดล็อกขายก็สวยนะครับ เพราะว่า ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดถนน ลาดยางยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาครับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโล ห่างจากสนามบินอู่ตะเภา ประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ที่ดินสวยแปลงรูปแปลงสวยต้นยางพาราสมบูรณ์ ถ้าซื้อแล้วจะพัฒนาเป็นสวนทุเรียนก็ขายต้นยางพาราได้น่าจะประมาณ สี่แสน บาทนะครับ เอาไว้มาเป็น พัฒนาเป็นสวนทุเรียนสวนผลไม้ได้นะครับ รูปแปลงสวยมากๆเลย เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็ยินดีพาพูดคุยต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ รูปแปลงสวยต้นยางพาราสมบูรณ์ ดินดี น้ำดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะพัฒนาเป็นสวนทุเรียนถัดจากสวนเราไปตรงที่ผมชี้นั่นก็กำลังปลูกทุเรียนนะครับ หรือจะซื้อไว้อนาคตจะแบ่งตัดล็อกขายก็ สวยนะครับ เพราะว่าที่ดินเราติดถนน ยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เป็นถนนลาดยางสาธารณะนะครับ ห่างจากตัวตลาดชุมชนตลาดสดเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ขนาดต้นยางนะครับ ต้นยางต้นใหญ่ต้นสูง ขายไม้ยางพาราก็ได้ราคานะครับ หรือว่าจะเปิดกรีดเอาน้ำยางไปก่อน ก็ได้นะครับ รูปแปลงบนโฉนดก็จะเป็นดังรูปนะครับ ติดถนน ลาดยางสาธารณะยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจก็ติดต่อหนูเก๋เข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมสวนนะครับ เพื่อไม่พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ สวนผลไม้สวยๆนะครับ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านและที่ดินให้ชมก็จะเด้งให้ชมก่อนใครนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ